สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ เป็นเสื้อเกาะอก แยกชิ้นนะคะ มีผ่าข้างนิดนึง ด้านหลัง แยกชิ้นค่ะ เป็นซิปข้างนะคะ ตรงกลางหลังเนี่ยเป็นทบผ้า เสื้อเกาะอกตัวนี้นะคะ จะเป็นแนวงานที่ใส่สบาย จะไม่มีอัดกาว แล้วก็ไม่มีเอ็นนะคะ แต่ว่าแล้วก็ไม่มีสายนะคะ แต่ว่าเกาะอยู่ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีแถบ เป็นยางนะคะ สำหรับเกาะด้านหน้าให้อยู่ไม่หล่นนะคะ เกาะกับเนื้อ ด้านหลังจะเป็นแถบยางใหญ่นะคะ แต่เวลา มองธรรมดาเนี่ยจะเป็นว่าย่น แต่เวลาใส่เนี่ยเขาจะตึง ก็สามารถรัดอยู่นะคะ ไม่หล่น ปกติงานเกาะอกเนี่ย เราจะต้องอัดกาวแล้วก็ใส่เอ็นนะคะ เกาะอกเขาถึงจะยึดอยู่ แต่ตัวนี้เป็นแนวงานที่แบบ ใส่สบายๆ ก็ใช้ตัวช่วยนะคะ เนี่ยเป็นยาง แถบยางเนี่ยประมาณครึ่งนิ้ว แล้วก็ด้านหลังนี่จะเป็นยางไม่ใช่ยางยืด อันนี้จะเป็นยางยืดแบบอย่างดีนะคะ เขาจะเป็นริ้วๆ ไม่ใช่ยางยืดที่เราใส่กับขอบกางเกงนะคะ อันนี้สามารถแบบเอามากด กับซับในแล้วก็โชว์ได้เลยนะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ M แม่แบบนะคะ ไซส์ M EP ที่253เพื่อนๆสร้างแม่แบบได้นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดไหล่เต็ม ปิดวงแขนปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ ไซส์ M ช่างมีลงไว้ 8 ไซส์ ตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 5XL นะคะ EP ที่ 252 ถึง 259 สร้างแม่แบบมาก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นซิปข้าง ความยาว จากด้านข้างนะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ ถ้าวัดจากไหล่ความยาวก็จะประมาณ 26 นิ้ว ขึ้นไป 1 เซนค่ะ ไซส์เล็กนะคะ ด้านหน้าไม่ต้องลง จะมีแนวผ่านะคะ ผ่าประมาณ 3 นิ้ว ผ่าข้าง ก็เป็นซิปข้างนะคะ ซิปข้างเนี่ยซิปประมาณ12นิ้วนะคะแต่ใส่เนี่ย11นิ้ว เป็นซิปข้างมานะคะ ด้านหน้าปิดเกล็ดเลยค่ะ ปิดเกล็ดไหล่ เกาะอกใช้ เสื้อเกาะอกใช้เกล็ดไหล่เต็มนะคะ เป็นงานแยกชิ้นเข้ารูป ปิดวงแขนค่ะ แต่นี้ตามแบบเขาเนี่ย จากอกสูงเขาจะขึ้นมา จากเส้นอกนะคะ ขึ้นมาประมาณ5เซน จากเส้นอก แม่แบบเสื้อเป็นบีมีแขนนะคะแต่เราจะใช้เส้นอกเลยค่ะ จะไม่เอาลงนะคะ ปิดคอค่ะจากอกสูงมาที่ปุ่มคอนะคะ ปิดมาที่1เซนค่ะ ตรงเกล็ดไหล่นะคะ วัดถัดมา1เซนค่ะ ช่วยให้เขากระชับนะคะ จากเส้น อกนะคะ ลงครึ่งเซน ขึ้นครึ่งเซนปิดนะคะเพื่อให้ในส่วนนี้เขาตึง เราใช้ตรง อกสูงนะคะตรงอกสูง ปิดเลยค่ะ เดี๋ยวช่างตัดตรงนี้กันก็ได้ค่ะจะได้ปิดง่ายๆ เป็นงานแยกชิ้นนะคะเราตัดแยกชิ้นมาเลยก็ได้ค่ะจะได้ปิดง่ายๆ ถ้าเป็นเกาะอกนะคะจุดนี้ปิดทุกตัว เกล็ดคอค่ะ อันนี้ปิดเพิ่มนะคะ แนวนี้ไม่ต้องวัด รอบอกบนก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นยาง ได้แล้วเราก็แต่งนิดนึงค่ะ ชิ้นหน้าแยกชิ้นขึ้นมาตรงเส้นที่คัดไหล่เลยนะคะ แยกชิ้น ในจุดนี้เราก็แต่ง ตรงทรงให้เขามนนิดๆนะคะ ชิ้นหลัง ด้านหลังจะเป็นทบนะคะ ใช้เส้นนอกเลยค่ะ วัดออก1เซน1เซน เก็บเพื่อให้เขากระชับนะคะ ในจุดเนี้ยจากเส้นอกเราวัดลงประมาณ2เซน จับจุดข้างเป็นเกณฑ์นะคะ ปิดเกล็ดค่ะ เราแต่งลงมาเลยนะคะ นิดนึง เป็นงานแยกชิ้นนะคะ ด้านหลัง อันนี้เราจะวัดยาง แถบยางนะคะ แถบยางเนี่ยจะน้อยกว่าตัวนอก ด้านบนเขาจะประมาณ12นิ้วครึ่ง ด้านล่าง12นิ้วกับ1กระเบียด12นิ้วครึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะ ยางใหญ่2นิ้ว ด้านล่างยางจะประมาณ12น้อยกว่าข้างบนนิดนึง12นิ้วกับ1กระเบียด อันนี้เราจะกิ้งนะคะ กิ้งเป็นยางออกไปเลยค่ะสำหรับไปวางยางนะคะเนี่ยแผ่นเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นทบผ้านะคะไปวางตัดยางยืด ตัวซับในเนี่ย จะไม่ซับก็ได้นะคะ ตัวซับในเนี่ยจะเป็นแบบแยกชิ้นเหมือนกับตัวนอกเลยนะคะ อันนี้คือกิ้งออกไปนะคะเป็นยาง เวลามาใส่กับตัว ตัดซับในนะคะอันนี้ตัดซับใน ซับในตัดเหมือนตัวนอกเลยแค่นี้นะคะแล้วก็ลงไปเลย ซับในเวลามาเกาะกับยางเนี่ยเขาก็เวลาเย็บเนี่ยเขาก็จะมีย่นๆเพราะเราจะต้องยืดยางนะคะให้เท่ากับซับใน ตัวนอกก็เหมือนกัน เนี่ยตัวนอกเขาจะย่น แต่ตัวยางเนี่ยจะตึงแต่ว่าเวลาใส่นะคะเขาก็จะตึงแบบนี้นะคะเขาก็จะเกาะอยู่นะคะโดยที่เราไม่ต้องเสริมเอ็นนะคะ ปกติเกาะอกเสื้อสายเดี่ยวเนี่ยถ้าเราไม่มีสายนะคะจะเกาะไม่อยู่ถ้าเราไม่อัดกาวไม่ใส่เอ็นนะคะ แต่แนวงานเนี่ยด้านหน้าเขาจะเป็นแถบ เป็นแบบสำหรับเกาะกับเนื้อนะคะเป็นยางๆเกาะกับเนื้อ เพื่อให้อยู่นะคะไม่ให้หล่น โดยที่ไม่มีอัดกาวนะคะ อันนี้พอเรากิ้งแผ่นยางออกไปเสร็จแล้วเราก็เปิดค่ะ เป็นงานแยกชิ้น ด้านหลังนี้ทบ ผ้าไปนะคะ มีผ่าช่วยนะคะเพราะแนวเสื้อ จะออกยาวนิดนึงนะคะ ผ่าเพื่อแบบช่วยสะโพกไม่ให้ตึง เนี่ยด้านหลังก็ตัดแยกชิ้นไปเลยนะคะ ตัวนอก ตัดมานี่เลยนะคะ แล้วก็ซับในก็แยกชิ้นเหมือนกัน แล้วก็แค่นี้นะคะ คืออันนี้คือยาง ตัวชิ้นหน้า ทบหน้านะคะ แยกขึ้นมานี่เลย ด้านหน้าเนี่ยจะมีสาบนะคะ สาบจะเท่ากับยาง 2 นิ้วนะคะ สาบ อันนี้ก็จะหลบสาบมา สาบเนี่ยอัดกาวนะคะ หลบสาบมาต่อกับซับใน แล้วก็ยางเนี่ยเย็บกดกับสาบนะคะ ยางที่เกาะตรงช่วงอกเนี่ย ความยาวของยางก็จะประมาณเว้นจากด้านข้างเข้ามาครึ่งนิ้ว อันนี้ไซส์ M นะคะ อก 36 ตัดยางอยู่ที่ 14 นิ้วครึ่ง ก็เกือบถึงด้านข้างนะคะ เว้นมาประมาณ 1 กระเบียด ก็เป็นเกาะอกที่ใส่สบายๆนะคะ ไม่ต้องอัดกาวแล้วก็ไม่ต้องใส่เอ็นนะคะ สำหรับที่แบบลำลอง ด้านข้างเนี่ยจะมีผ่าเพราะว่าเสื้อแนวออกจะยาวนะคะ ผ่าเพื่อช่วยสะโพก อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เสื้อเกาะอกใส่ง่ายๆนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ